แล่นคุบถีบเลย พากันแล่น แล่นมาใส่หญ้าปุ๊บเลย
เนี่ย
บ่เอาลูก บ่เอา บ่เอา บ่เฮ็ดกัน บ่เฮ็ดกัน
โอ้ เนี่ย หวงเนี่ย
โอ้ อีแม่หงออกมาพี้ เร็ว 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 อันฟ้าวมากินหญ้ามาลึงกึงกัง เร็ว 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 นี่หญ้า <laughs> ปุ๊บเหยียบเลย นางงามมาซ่า แม่หงเฮ็ดน้ำใจบ่ <laughs> อ้าว อ้าว อย่ากวนกัน อย่ากวนกัน เออ เอา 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 ตำแหน่งไผตำแหน่งมัน เอามา มา แม่กวางมาเรียกเอา แม่กวางสิกินไส มาลูกมา มา แม่หงยับมาพี้ มา มา เอาเรียกดู เรียกกิน หญ้าหลายบัดนี้ พ่อเอามาเป็นรถเลย แม่กวางบ่ แม่หงบ่จักคำสิกิน พากันแล่นใส่หญ้า กองไผกองมันเด้อ กองไผกองมันเด้อ เอาเฮ็ดกัน เอาเฮ็ดกัน เคยกินอยู่ไสก็กิน กิน กิน กิน